วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครโดยปีนี้สภากาชาดไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดทศมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษาถวายพระพร เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจขององค์พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย และองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย รวมถึงเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทย และสร้างการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนเพื่อหารายได้ โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข กำจัดภัยแก่ประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาส และผู้ประสบภัยพิบัติ โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวด ร้านเฉลิมพระเกียรติงานวันกาชาดประเภทหน่วยงานรัฐ ได้แก่ร้านกองทัพอากาศ และรางวัลชนะเลิศประเภทหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน องค์กรอิสระ ได้แก่ ร้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดสร้างโดยการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวด ผู้สูงวัยสุขภาพดี และผู้สนับสนุนการจัดงานพร้อมกันนี้หน่วยงานที่ร่วมออกร้านกาชาดและผู้มีจิตศรัทธาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชสายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยสมทบงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงขับเสภาประกอบการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติชุดทศมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลสมโภชซึ่งเป็นบทเสภาที่ร้อยเรียงเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสภากาชาดไทยและปวงชนชาวไทยการบรรเลงบทเพลงเฉลิมพระเกียรติประกอบการแสดงระบำน้ำพุโดยวงดุริยางค์ราชนาวีกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพในบทเพลง เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล จากนั้นทรงเปิดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้จัดให้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วทรงพระดำเนินไปยังศาลาภิรมย์ภักดีทอดพระเนตรกิจกรรมโคมถวายพระพรแสงแห่งพระบารมีกิจกรรมงานกาชาดออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ในรูปแบบแฟนตาซีอาร์ตสไตล์กับ สาม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติบนเกาะลอยฟ้าและ สิบสาม กิจกรรมสุดหรรษาบนเกาะงานกาชาดออนไลน์ และต่อมาทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการออกร้านของหน่วยงานต่างๆและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยร้านอุปนายิกาสภากาชาดไทยและร้านโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมูลนิธิชัยพัฒนาโครงการทหารพันดีในการนี้ทอดพระเนตรการประมูลผักดองวังสะปทุมและพระราชทานแก่ผู้ชนะการประมูล ภายในงานยังมีการจำหน่ายอาหารเมนูดังจากร้านค้าที่ร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าบริการตรวจสุขภาพฟรีการจัดแสดงว่าวเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลรวมถึงกิจกรรมของสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพได้แก่สมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยสมาคมแม่บ้านทหารบกสมาคมภริยาทหารเรือและสมาคมแม่บ้านทหารอากาศมีกิจกรรมรื่นเริงเปี่ยมสุขณสวนลุมพินีให้ร่วมเสี่ยงโชคชิงรางวัลในรูปแบบต่างๆและลุ้นรางวัลไปกับสลากบำรุงสภากาชาดไทยรวมทั้งมีการแสดงจากศิลปินนักร้องนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนรุ่นใหม่การแสดงศิลปวัฒนธรรมแฟชั่นโชว์ผ้าไทยในสวนจากดีไซเนอร์รุ่นใหม่มากมายทั้งนี้ขอความร่วมมือให้ใช้รถสาธารณะเพื่อความสะดวกในการเดินทางรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเน้นใช้บรรจุภัณฑ์ที่นำกลับมารีไซเคิลได้ซึ่งกิจกรรมสุดหรรษาจะเปิดให้ร่วมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด